การปลูกดาวเรืองนี่ครับคือ เรามีการปลูกผักแล้ว เพื่อลด การสุ่มเสี่ยงของการปลูกผักในหน้าฝน กลุ่มเลยคิดว่าจะเอา ดาวเรืองเข้ามา ช่วยเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ของกลุ่มครับ มันก็มีครับการปัญหาปลูก เพราะว่าดาวเรืองเราจะปลูก ช่วงที่เขามาปลูกในสวนเราก็คือจะปลูกช่วงเยอะหน้าฝนจะได้ขายดีใช่ไหมเพราะหน้าแล้งจะมีคนปลูกเยอะ
เรื่องดอกดาวเรืองที่เขาเอาไปขายนี่ช่วงแรกเขาก็ตัดดอกขายนะตัดดอกเอาไปให้แม่ค้าที่เพิ่นขายพวงมาลัยในตลาดสด ขายนะคะเพิ่นเอาไปห้อยพวงมาลัยแล้วช่วงหน้าเทศกาลมื้อวันพระ วันโกน ออกพรรษาเข้าพรรษาปีใหม่สงกรานต์ เพิ่นก็สิมารับประจำนะคะในตลาดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ คนในกลุ่ม ของเฮาก็ไปห้อยพวงมาลัยขายได้นำนะคะ ช่วงหน้าแล้งเนี่ย คนก็จะปลูกหลายคนในชุมชนในกลุ่มก็จะปลูกหลายปลูกหลายแล้ว พอมัน เหลือหลายแนวสิมันล้นตลาดแน่จักหน่อยนี่เขาก็เอามาแปรรูป มาแปรรูปเอามาเฮ็ด ชาดอกดาวเรืองน้ำมันสกัดจากดาวเรืองเพื่อสิเป็นแนวทางอีกส่วนหนึ่งที่สิมาสร้างรายได้ให้กับกลุ่มนะคะ สำหรับชาดอกดาวเรืองที่ในกลุ่มแปรรูปนะคะ กาสิตัดเอากลีบดอกมันนี่แหละค่ะตรงเนี้ย ตอนแรกตัด เลือกเอาดอกสวยๆงามๆปลอดบ่มีหนอนบ่เป็นตำหนินะคะเอาไปตากแดดเอาล้างซะก่อนค่ะล้างซะก่อนแล้วก็เอาไปตากแดดตากแดดแล้วก็มีตู้อบตู้อบของเฮานี่เป็นตู้อบ โซลาร์เซลล์ ตัวนี้มันสิใส่ได้ดีกว่าไฟฟ้านะคะมันก็สิสม่ำเสมอนะคะ แล้วบัดนี้เขาก็เอามาแพ็คมันสิมีแนวแพ็คใส่ซองไปขาย ซองไปขายขายกะไปขายน้ำตลาดน้ำหน่วยงานที่เพิ่นแสดงสินค้าของเกษตรกร
ขั้นตอนน้ำมันสกัดบ่ครับจะเป็นเราทำเอาดอกดาวเรืองที่อบแห้งแล้วเสร็จแล้วเราจะมาทำการสกัด โดยใช้น้ำ สกัดจาก มะพร้าวสกัดเย็น มาเป็นตัวนำที่การจะนำสกัด เราจะใช้ทำอยู่2วิธี หนึ่งก็คือวิธีตุน ตุนก็คือ เอาดอกดาวเรืองใส่แล้วก็ใส่หม้อ2ใบซ้อนกันนะจะเป็นการตุนเหมือนเราตุน อาหารนะครับคล้ายๆกัน ตุนไว้ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมง ยิ่งตุนนานยิ่งดี ตัวนี้น้ำมันสกัดยิ่งออกเยอะก็จะได้น้ำมัน ของดอกดาวเรืองนี่เยอะขึ้น แล้วก็อีกอย่าง วิธีทอด วิธีที่2ก็คือวิธีทอด เราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ทอดดอกดาวเรืองเลย ก็คล้ายๆกันนะครับก็วิธีกรรมก็คล้ายๆกันก็ทอดจนกว่า ประมาณ2ชั่วโมง3ชั่วโมงเหมือนกันก็จะได้น้ำมันสกัดตัวนี้ออกมา เราก็จะเอาไปพักให้เย็น พักให้เย็นแล้วก็จะใช้ผ้าขาวบางกรองเอาเฉพาะ ที่เป็นน้ำมันออกมาก็เป็นน้ำมันสกัดจากดอกดาวเรืองแล้วครับ